เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ก็ถือว่า ช่วงนี้นะคะการงานของคุณนะคะไปได้เรื่อยๆนะคะ กำลังอยู่ในจุดที่ปังก็ได้นะคะกำลังอยู่ในจุดที่อยู่ตัวแล้วนะคะ มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนหนาแน่นนะคะ แล้วก็เป็นลูกค้าที่ดีนะคะ เป็นมิตรภาพดีๆต่อกันอย่างนี้นะคะนำพาซึ่งเรื่องดีๆมาให้เรานะคะ เราเองก็ นำพาสิ่งดีๆให้เขานะคะ ต่างคนต่างเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ คู่ค้าคู่สัญญาดีนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงกันยาวนานไปเลยก็ได้นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำหรือรับราชการก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ คุณได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะ แล้วก็อยู่ในจุดที่คุณ happy ขึ้นนะคะ อยู่ในจุดที่มีความสุขขึ้นเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ อาจจะได้ทำงานที่ถูกใจเรานะคะ ได้ทำงานที่เรารักอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะคนทำมาค้าขายหรือเป็นงานบริการอะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีมากๆนะคะสำหรับการเงินเช่นกันนะคะ ก็ได้จากการงานนะคะ การเสี่ยงโชคมันก็ไม่ได้เน้นนะคะ เน้นในเรื่องของมิตรภาพหรือการงานที่เข้ามาเป็นล็อตใหญ่ๆ แล้วก็มั่นคงนะคะ เข้ามาตลอดอย่างนี้นะคะสำหรับการเรียนนะคะ ถือว่าน้องๆก็ การเรียนก็ชิวๆนะคะ ก็อาจจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่เป็นเด็กเรียนกันทั้งหมดนะคะ หรือเพื่อนๆช่วยกันติวกันนะคะ เกาะ กลุ่มกันอย่างดีอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าผลการเรียนเป็นไปด้วยดีนะคะ หรือบางคนก็อยู่คนเดียวนะคะ อยู่แบบเงียบๆอย่างนี้นะคะ แต่ผลการเรียนผลการสอบก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบตั้งใจเรียนนะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่ก็ถือว่าอาจจะคบหากันมายาวนานนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนสมัยมัธยม หรือเป็นเพื่อนร่วมงานกันมาก่อนนะคะ คบหากันจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ พูดคุยเป็นที่ปรึกษากันได้นะคะสำหรับคนโสดคุณก็จะได้พบเจอคู่แท้นะคะ ในแบบที่เขามีความจริงใจที่จะคบหาคุณนะคะ แล้วก็รักเราแบบจริงใจนะคะ อาจจะพัฒนามาจากเพื่อนนะคะแล้วค่อยๆพัฒนาเป็นแฟนในภายหลังนี้ก็ได้นะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่ Temperance นะคะ ก็ถือว่าไม่ว่าคนวันอังคารนะคะ จะเจออุปสรรคหนักหนามามากมายยังไงก็ตามนะคะ แต่จากนี้ไปนะคะ คุณก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะ มีอะไรที่ดีนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากในทางที่ดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ ไม่ว่าการงานบางคนทำงานประจำหรือรับราชการนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งที่ใหญ่กว่ามั่นคงขึ้นอย่างนี้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ โยกย้ายสถานประกอบการนะคะ บางคนค้าขายนะคะ ก็อาจจะได้ย้ายที่ทำการใหม่นะคะ ก็ถือว่า มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะมี ธุรกิจของเราเจริญก้าวหน้านะคะเป็นที่รู้จักได้ทำเลที่ดีอย่างนี้ก็ได้นะคะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆนะคะในทางที่ดีขึ้นนะคะสำหรับการเงินโชคลาภก็ได้จากการงานด้วยจากนี้ไปก็อาจจะมีโชคจากการเสี่ยงโชคแล้วนะคะสำหรับการเรียนเช่นกันนะคะบางคนจะจบการศึกษานะคะน้องก็จะจบสมหวังนะคะแล้วก็ได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะสำหรับความรักนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ดีนะคะบางคนก็อาจจะหลังจากทะเลาะกันนะคะคนที่เป็น มีแฟนอยู่แล้วนะคะทะเลาะกันก็หวนกลับมาพูดคุยกันแบบดีนะคะทำความเข้าอกเข้าใจกันนะคะถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะหรือบางคนก็อาจจะอึดอัดในการคบหากันพอพูดคุยแล้วเป็นเพื่อนกันดีกว่านะคะเปลี่ยนจากแฟนมาเป็นเพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะก็จากกันด้วยดีนะคะสำหรับบางคนที่เป็นโสดนะคะไม่เจอคนที่ใช่มามากมายนะคะเจอมาแล้วก็ไม่โอเคอย่างนี้นะคะแต่จากนี้ไปนะคะคุณก็จะเจอคนที่ใช่บ้างแล้วนะคะเจอคนในสเปคคุณแล้วก็เป็นคนที่จริงใจนะคะเข้ามาคบหาคุณนะคะเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆค่อยๆดูกันไปนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่ เจ็ดไม้เท้านะคะก็ถือว่าคนวันพุธคุณเป็นคนขยันขันแข็งนะคะมุ่งมั่นตั้งใจนะคะไม่ว่าจะทำอะไรคุณมุ่งมั่นตั้งใจจริงนะคะผ่านพ้นอุปสรรคทุกรูปแบบมาแล้วนะคะถึงคุณไม่เคยลำบากนะคะแต่พอคุณลำบากคุณก็สามารถที่จะฟันฝ่าไปได้ด้วยความขยันขันแข็งนะคะและความฉลาดของคุณนะคะตอนนี้คุณกำลังมุ่งมั่นตั้งใจทำงานอย่างแบบหนักเลยนะคะเพื่อที่จะให้เสร็จตามกำหนดอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะผลจากการที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะจะตอบแทนคุณในทางที่ดีนะคะไม่ว่าหน้าที่การงานไม่ว่าคนทำงานประจำหรืออาชีพต่างๆนะคะทำมาค้าขายหรือการเกษตรอะไรต่างๆนะคะผลผลิตก็จะออกมาดีนะคะการเงินการทองก็กระเตื้องขึ้นนะคะ ถือว่าอยู่ในจุดที่คุณกำลังเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีจากการที่คุณขยันขันแข็งนะคะอดทนฟันฝ่ามุ่งมั่นตั้งใจไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรนะคะคุณก็สู้ไม่ถอยนะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะตอนนี้นะคะก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะจากการที่ผลตอบแทนจากการที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจก้มหน้าก้มตาทำงานนะคะก็ถือว่าดีแล้วนะคะสำหรับการเรียนเช่นกันนะคะน้องๆขยันเรียนนะคะผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีเยี่ยมนะคะไม่ว่าคุณจะจบการศึกษาหรือกำลังเรียนอยู่อย่างนี้นะคะก็ถือว่าผล การสอบผลการเรียนเป็นไปในทางที่ดีมากๆนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะตอนนี้นะคะคุณก็บ้างานนะคะคุณก็ยังไม่ได้มองใครนะคะช่วงนี้นะคะอาจจะยังไม่มีใครเข้ามาที่ถูกใจคุณเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะก็ถือว่าช่วยกันทำมาหากินนะคะมุ่งมั่นตั้งใจนะคะช่วยกันสร้างฐานะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะคุณอาจจะกำลังรอคอยเงินจากทางไกลอยู่นะคะคุณก็จะได้แล้วนะคะจากนี้ไปนะคะหรือรอคอยการเดินทางนะคะหรือเดินทางไปพบปะลูกค้าหรือคู่ค้าคู่สัญญาเป็นคนต่างชาตินะคะหรือบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะอาจจะต้องเดินทางไปดูงานนะคะ ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศไกลๆอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะบางคนนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาขายนะคะก็ถือว่า ช่วงนี้ก็จะได้กำไรบ้างแล้วนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะหรือทำงานประจำอาจจะ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในที่ไกลนะคะแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะนำพาซึ่งความมั่นคงมาสู่คุณแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะเขาให้ย้ายไปไหนเราย้ายไปก่อนแล้วค่อยมาคิดกันอีกทีนะคะเดี๋ยวยังไงมันจะดีขึ้นแน่นอนนะคะคุณอย่าเพิ่งกลัวนะคะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีแน่ๆนะคะอาจจะมีการเดินทางในเรื่องของงานนะคะพบปะลูกค้าบ้างนะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะก็ได้จากทางไกลนะคะจากการเดินทางก็ได้นะคะคุณเดินทางคุณก็อาจจะซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบหนึ่งอย่างนี้นะคะก็จะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะสำหรับการเรียนนะคะน้องๆบางคนใกล้จบการศึกษาแล้วนะคะก็จะสมปรารถนานะคะบางคน อาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศได้นะคะหรือบางคนก็กำลังเรียนอยู่นะคะช่วงปิดเทอมก็อาจจะไปเรียนซัมเมอร์นะคะเรียนภาษาที่ต่างประเทศก็ได้ช่วงสั้นๆนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวกันนะคะหรืออาจจะเดินทางต่างจังหวัดไกลๆอย่างนี้ก็ได้นะคะมีแผนนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคุณอาจจะพบเจอคนต่างชาตินะคะหรือเจอคู่ในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะค่อยๆดูไปนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรนะคะดูกันไปก่อนนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะได้ไพ่ฤาษีนะคะไพ่ Hermit นะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงนิ่งๆเงียบๆของคุณนะคะคุณอยากอยู่คนเดียวไม่อยากพบปะสังสรรค์ใครอย่างนี้นะคะอาจจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องทำธุรกิจค้าขายในออนไลน์นะคะหรือเข้ากับแอปพลิเคชันนะคะหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะอาจจะมีคู่ค้าคู่สัญญาเป็นคนต่างชาติหรือนำเข้าสินค้าต่างประเทศมาขายนะคะหรือบางคนรับราชการก็อาจจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ ไปรับตำแหน่งใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะย้ายกลับภูมิลำเนามันก็เป็นไปได้หมดนะคะหรือคนทำงานประจำก็อาจจะ ทำงานกับบริษัทต่างชาตินะคะติดต่อกับต่างประเทศเป็นหลักนะคะติดต่อสื่อสารกับคนต่างชาติเป็นหลักอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะช่วงนี้ก็ให้ระวังคำพูดนะคะคุณอาจจะต้องนิ่งๆนะคะใครพูดอะไรมาก็อย่าโต้ตอบนะคะทำตัวนิ่งๆแล้วทุกอย่างจะดีเองนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเข้าข้างคุณนะคะเพราะฉะนั้นทุกข์เศร้าอะไรก็ ไม่ต้องไประบายอะไรนะคะก็คือไม่ต้องใส่อารมณ์ด้วยนะคะก็คือให้คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะอาจจะเป็นปู่ฤาษีนะคะเป็นพระผู้ใหญ่หลวงปู่ทวดหลวงพ่อโสธรอะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านก็จะบันดาลโชคลาภนะคะสิ่งดีๆมาให้คุณนะคะโชคลาภก็ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เราเคารพนับถือนะคะการเรียนเช่นกันนะคะน้องๆเป็นคนเรียนดีอยู่แล้วนะคะไพ่ฤาษีเรียนต่อได้ถึงระดับด็อกเตอร์ได้เลยนะคะน้องอาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้นะคะอย่างนี้ก็ได้นะคะถือว่าการเรียนของน้องไม่น่าเป็นห่วงนะคะสำหรับความรักนะคะบางคนก็ไพ่ฤาษีบางคนก็ครองตัวเป็นโสดเลยนะคะเบื่อหน่ายกับความรักนะคะก็สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้นะคะบางคนก็ชอบเข้าวัดฟังธรรมอะไรอย่างนี้นะคะมันก็แล้วแต่ ชะตาของแต่ละคนนะคะหรือบางคนมีคู่อยู่นะคะก็ถือว่าคบกันยาวนานนะคะคบกันตั้งแต่สมัยเรียนมานะคะเป็นเพื่อนบ้านกันอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนนะคะก็ถือว่าคบกันไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับความรักอาจจะบางคนก็อาจจะพบรักกับคนที่มีอายุแก่กว่าเราเยอะอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะคุณก็อาจจะพบเจอคนต่างชาตินะคะหรือคนที่สูงอายุมากกว่าเรานะคะมีอายุมากกว่าเราเป็น10ปีอย่างเงี้ยนะก็ได้นะคะแต่เขาดูแลเอาใจใส่เราได้ดีนะคะเขาอาจจะเป็นม่ายมานะคะหรืออาจจะกำลังเคลียร์ตัวเองอยู่นะคะอย่างนี้นะคะก็ให้เวลานิดนึงนะคะค่อยๆศึกษากันไปนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่ ดิชาลอตนะคะคนวันเสาร์อาจจะช่วงนี้หน้าที่การงานนะคะอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการงานนะคะเหน็ดเหนื่อยกับบริวารหรือคนใต้บังคับบัญชานะคะกับลูกค้าอย่างนี้นะคะก็ให้อดทนฟันฝ่าไปนะคะทุกๆอย่างเดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะช่วงนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยคุณอาจจะต้องออกสนามนะคะเยอะนะคะที่จะต้อง จัดการกับปัญหาทุกๆอย่างในเรื่องของงานนะคะอาจจะมีการเดินทางด้วยนะคะเกี่ยวกับงานของคุณนะคะหรือ ไพ่เดอะชาลอตก็อาจจะถูกโฉลกกับต้องติดต่อสื่อสารค้าขายกับต่างประเทศหรือเป็นเกี่ยวกับบริษัทขนส่งนะคะมีรถขนส่งของอย่างนี้นะคะก็จะถูกโฉลกนะคะก็ถือว่าดีเป็นไกด์นำเที่ยวนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับยานพาหนะให้เช่ารถอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีบางคนก็อาจจะทำงานประจำก็อาจจะต้องเดินทางต่างจังหวัดเพื่อดูงานนะคะต่างประเทศเพื่อดูงานหรือบางคนรับราชการก็อาจจะโยกย้ายไปต่างจังหวัดอย่างนี้นะคะก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นไปด้วยดีแต่จะต้องผ่านพ้นอุปสรรคไปก่อนนะคะเราจะดีเองนะคะช่วงแรกๆก็จะมีอุปสรรคนะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะคุณก็จะได้จากแดนไกลจากการเดินทางอย่างนี้นะคะสำหรับการเรียนช่วงนี้เป็นวิชาที่หนักนะคะแล้วก็เหนื่อยด้วยนะคะน้องๆก็ต้องมุ่งมั่นตั้งใจให้เวลากับการเรียนนะคะผลการเรียนผลการสอบก็จะดีแน่นอนนะคะสำหรับความรักช่วงนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยกันทั้งคู่นะคะสำหรับคนที่มีคู่อาจจะพูดกันก็ทะเลาะเบาะแว้งกันหรือ ไม่ทะเลาะเป็นคำพูดก็ทะเลาะกันในใจนะคะเก็บเอาไว้นะคะเหมือนเก็บกดอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็มีอะไรก็ค่อยๆพูดคุยกันนะคะหรือก็เวลาจะทะเลาะกันก็ต่างคนต่างเดินหนีไปนะคะเดี๋ยวทุกๆอย่างจะดีขึ้นช่วงนี้เองนะคะสำหรับบางคนที่เป็นโสดนะคะช่วงนี้ คุณยังไม่เจอคนที่ใช่นะคะคนเข้ามาคุณก็อาจจะรำคาญนะคะมันไม่ได้เป็นคนที่เราถูกใจเท่าไหร่ก็ได้นะคะอาจจะหงุดหงิดนิดนึงก็อย่าไปแสดงกิริยาท่าทางอะไรมากนะคะคนตอนนี้รู้หน้าไม่รู้ใจมันน่ากลัวนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่2ดาบนะคะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณจะต้องจัดการเอกสารในหลายๆอย่างจัดการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับการงานนะคะอาจจะบางคนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอาจจะต้องมีเกี่ยวกับเอกสารสัญญาอะไรต่างๆนะคะบางคนรับราชการได้เกณฑ์โยกย้ายนะคะรับตำแหน่งก็ต้องเตรียมเอกสาร จัดการเคลียร์เอกสารเก่าๆนะคะที่ทำงานเก่าแล้วก็ย้ายไปที่ใหม่มันอาจจะมีอุปสรรคขลุกขลักนิดนึงในเรื่องของเอกสารก็ต้องระวังนะคะอย่าประมาทนะคะหรือบางคนค้าขายก็มีคู่ค้าคู่สัญญาลูกค้ามาทำสัญญานะคะซื้อขายเพราะฉะนั้นคุณต้องดูดีๆนะคะแล้วก็ข้อตกลงก็ต้องอย่าพูดปากเปล่านะคะก็ต้องพูดเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเซ็นร่วมกันให้รับรู้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่างไม่ได้นะคะหรือได้รับเงินมัดจำก่อนนะคะที่จะทำสินค้าของคุณอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆนะคะมันอาจจะยุ่งวุ่นวายหน่อยแต่ได้เงินนะคะไม่ใจเย็นๆไม่ต้องเป็นห่วงนะคะสำหรับการเงินโชคลาภก็ได้จากการงานนะคะเริ่ม ช่วงนี้ก็อาจจะเริ่มมีโชคเข้ามาแล้วนะคะสำหรับการเรียนช่วงนี้อาจจะต้องหาอาจารย์บ่อยขึ้นนะคะไม่เข้าใจบทเรียนหรือหาเพื่อนมาติวให้นะคะค่อยๆศึกษาไปนะคะช่วงนี้เป็นวิชาที่ยากนิดนึงนะคะแต่ยังไงก็ผ่านพ้นด้วยดีแน่นอนนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะช่วงนี้อาจจะต้อง คุยกันให้มากขึ้นนะคะค่อยๆพูดคุยหรือบางทีก็อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ค่อยคุยกันนะคะต่างคนต่างทิฐินะคะก็ลดทิฐิลงมานะคะ ทุกๆอย่างเดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะคะหรือบางคนไม่ค่อยคุยกันเลยนะคะก็ต้องหาเวลาพูดคุยกันหรือทานข้าวไปไหนกันบ้างนะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้ก็จะมีคนมากหน้าหลายตาเข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะคะแต่หนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นคนที่คุณถูกใจนะคะแต่ยังไงคุณก็เป็นคนช่างเลือกอยู่แล้วนะคะคุณก็ต้องเลือกให้ดีๆนะคะค่อยๆดูไปนะคะเริ่มจากเพื่อนก่อนแล้วค่อยๆพัฒนาเป็นแฟนเอานะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะแม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะสวัสดีค่ะ